สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด พรหมลิขิตบันดาลชักพา สาวประกาศตามหาหนุ่มที่นั่งติดกันบนเครื่องบิน ชายในฝันจากฟากฟ้า นักศึกษาสาวประกาศตามหาหนุ่มที่นั่งข้างกันบนเครื่องบิน หลังเทคแคร์ดีจนตกหลุมรัก แต่ดันลืมขอชื่อข้อมูลติดต่อ วอนสายการบินช่วย เพราะหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ เว็บไซต์ Daily Mail เผยเรื่องราวที่กำลังถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์ เป็นเรื่องราวประทับใจของนักศึกษาสาวชาวฟิลิปปินส์ ชื่อว่าโจไมกาอันฟิลเลอร์ ซึ่งอาศัยอยู่ที่เมืองซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา หลังจากเธอนั่งเครื่องบินเที่ยวหนึ่ง แล้วได้นั่งข้างกับชายหนุ่มแปลกหน้าใจดี ที่ทำให้เธอตกหลุมรัก จนเธอจำรายละเอียดของเขาได้ทุกอย่าง จนถึงกับหยุดคิดถึงเขาไม่ได้ สุดท้ายจึงตัดสินใจ ส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากทางสายการบิน โจไมก้านำเรื่องราวของเธอมาเผยแพร่ทาง เฟซบุ๊ก โดยเธอได้ส่งข้อความไปหาทางสายการบิน โดยบอกว่าเธอได้นั่งเครื่องบิน เที่ยวบิน แอล เอช สี่เก้าศูนย์ จากเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนี มายังเมืองซีแอตเทิล สหรัฐอเมริกา เธอเผยเรื่องราวว่า วันนั้นเธอไปขึ้นเครื่องสาย เพราะติดอยู่ที่ด่านตรวจ เธอขึ้นเครื่องเป็นคนสุดท้าย จากนั้นก็รีบเดินไปตามทาง มองหาที่นั่ง แล้วก็เห็นเขานั่งอยู่ และเขาก็ยิ้มให้กัน เขาอาสาช่วยยกกระเป๋าเก็บให้ โดยเธอและเขาไม่ได้คุยกันมาก แต่เขามีถามเธอว่าหนาวไหม ถ้าหนาวใช้ผ้าห่มของเขาได้ นอกจากนั้นเขายังช่วยเธอปรับเบาะนั่ง แม้จะไม่สำเร็จแต่เธอก็รู้สึกซึ้งใจ น่าเสียดายที่เธอไม่รู้จักชื่อเต็มๆของเขา และไม่มีข้อมูลการติดต่อใดๆเลย แต่ตั้งแต่ลงเครื่องมา เธอก็ยังไม่หยุดคิดถึงเขาเลย จึงอยากขอความช่วยเหลือทางสายการบิน หลังจากนั้นทางสายการบินได้เข้ามาตอบข้อความระบุว่า ทางเราจะช่วยให้ได้มากที่สุด แต่เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากนโยบายการปกป้องข้อมูลลูกค้า แต่อย่างไรก็ตามทางเราในฐานะทีมโซเชียล อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ